สวัสดีครับ เลาะเป็นเลาะมื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับ พี่น้องชาวนานะครับ กำลังหลกกล้านะครับ กำลังพากันหลกกล้านะครับ ไปดำนา นี่หลกมาแล้วก็มาเตะนะครับ เตะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เวลาหลกกล้านี่ ผู้ใดอยู่ข้างหลังคนหลกกล้า เวลาลาวเตะนี่ ก็ระวังเบ้าตาเจ้าของดีๆ <laughs> เป็นอีกหนึ่งวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนาพี่น้องนะครับ หลังจากที่ฝนตกมานะครับ มีน้ำหว่านกล้า มีน้ำดำนานะครับ นาซุมื้อนี้ก็สิเป็นนาหว่านซะหลายนะครับ สำหรับพี่น้องที่มีนาหลายๆ แล้วก็ลูกหลานบ่ค่อยอยู่นำซุมื้อนี้นะครับ ก็สิอาศัยการหว่านนะครับ เป็นนาหว่านนะครับ แต่ว่าอีกหลายๆ ครอบครัวนะครับ แล้วก็อีกหลายๆ คนเนาะนะครับ ก็ยังคงวิถีนะครับ ของการทำนานั่นก็คือการดำนานะครับ นาดำเนาะนะครับ นาดำก็ดีไปอย่างพี่น้องครับ เพราะว่าเรื่องของหญ้านะครับ เรื่องของความงามเนี่ยมันจะต่างกันเด้ เวลาเกี่ยวนะครับ เวลาเก็บเกี่ยวนะครับ จั่งสิเห็นความแตกต่างเลยนะครับ นาดำนี่คันเอาบ่ดี คุมหญ้าบ่ดีนี่มีแต่หญ้า เม็ดหญ้าหลายนะครับ นาดำนะครับ แต่ว่านาหว่านนี่ก็คือ แต่ว่านาดำนี่เนาะนะครับ นาหว่านนะครับ นาหว่านเวลาหว่านแล้วนะครับ คันคุมหญ้าบ่ดีนะครับ พี่น้องนะครับ ก็สิ เวลาเก็บเกี่ยวนะครับ เม็ดหญ้าดอกหญ้ามันสิหลายนะครับ แต่ว่านาดำเนี่ยเนาะนะครับ มันเป็น คือดำมันจะทิ้ง เขาเอิ้นว่าความห่างนะครับ ของต้นกล้าที่เฮาปักดำไปนะครับ นี่คือนาดำนะครับพี่น้อง เวลาดำไปเนาะนะครับ เนี่ยก็สิเห็นเป็นช่องว่างแนวนี้นะครับ เวลามันโตขึ้นมาเนี่ยนะ มันก็จะเป็นกอไผกอมันเนาะ เป็นกอไผกอมันเนาะนะครับ กอใครกอมันนะครับ เวลามีหญ้ามีอะไรเราก็จะได้กำจัดนะครับ ถือว่าเป็นวัชพืชนะครับ เราปลูกข้าว เราดำนานะครับ เราปักกล้านะครับ เพื่อที่จะต้องการเมล็ดข้าวนะครับ ส่วนที่เกินกว่านะครับ ส่วนพืชพันธุ์ต่างๆ ที่เกินกว่าต้นข้าวในนา นั่นคือวัชพืชที่เราต้องกำจัดนะครับ เวลากำจัดวัชพืชก็ง่ายนะครับ พี่น้องชาวนาเฮาก็ยังอาศัยวิธีลงไปหลกออกเอาเนาะนะครับ เนี่ยนะครับ ลงไปหลกออกเอานะครับ นี่เป็นนาดำเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งนาดำนะครับ อ้ายลาวก็กำลังดำอยู่นะครับนี่ ดำนานะครับ ผลผลิตมันดีนะครับ แต่ที่เห็นกันก็คือมันปวดหลังเนาะ <laughs> มันดีแต่มันปวดหลัง เอ้า คิดว่าผู้ใด
มาเฮ็ดแนวอะไร
มาเฮ็ดคลิปนี่ล่ะ โอ้ย พามาเบิ่งคนดำนา ยังดำไหวอยู่เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ
ไหว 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 บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน
นี่ ใส่เขาเจ้าคือว่าเห็นว่าบ่สำบาย ผู้ใดบ่สำบาย บ่แม่นบ่
บ่
บ่แม่น โอ้ย เบิ่งแต่ละดำนา นาดำพี่น้อง เก็บหยัง เก็บหอยบ่
เก็บหอยไปนำ
หอยเชอรี่
แม่น
เอาไปเฮ็ดหยัง
โอ้ย เก็บออกจากอันนี้ซื่อๆ มัน
เขาเจ้าบ่กินกันบ่
ไปกินอยู่คือกัน
โอ้ นี่นาดำ ใส่จักต้นน่ะ ต้นเดียว
ต้นเดียวสองต้นแล้วแต่จับเลย
ต้นเดียวสองต้น พอดีมาพ้ออ้ายลาวพอดีนะครับ รู้จักกันเนาะนะครับนี่ โอ้ ดูหลายคนเฮ็ดนาซุมื้อนี้ ข้างๆ นี่ก็มีคอกงัวได้พี่น้องนี่ เขาเจ้าขุนบ่ งัวขุนขายบ่ โอ้ งัวขุนขาย โอ้ย นาหม่องนี้ก็ดีแล้วเนาะ น้ำขี้งัวไหลลงมาก็บ่ต้องใส่ปุ๋ยแล้ว บ่ต้องใส่ฝุ่นแล้ว
ใส่ปุ๋ยแล้ว
เออ พามาเบิ่งพี่น้องเฮาดำนา เบิ่งพี่น้อง นี่ ไคแน่แต่ดินมันนุ่มเนาะ
แม่น
ดินมันดีหม่องนี้ ไปเจอดินขี้หินแห่นี่ บุ้ย เบิดละโป่งมือ เบิ่งติล่ะ ผู้เฮ็ดเป็นกะปักง่ายๆ เด้ ปักไปเกลี่ยดินกลบ ปักไปเกลี่ยดินกลบ แต่ว่าแอดมินนี่บ่เป็นดอก บ่ต้อง <laughs> คิดต่อ
โอ้ ลงมาลองเบิ่งเว้ย
ผู้ถ่ายนี่บ่ต้องคิด บ่ต้องคิดต่อ โอ้ย แต่แม่นคักหลายนี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งนี่ นาดำพี่น้อง นาดำก็คือส่วนมากก็จะดำไว้กินนะครับ หรือเอาไว้เฮ็ดแนว แม่นบ่ ส่วนมากสิเอาเม็ดพันธุ์นี่ไว้เฮ็ดแนวแม่นบ่
แม่น
นาดำนี่เนาะ บ่ได้เฮ็ดนาหว่านเลยบ่
บ่ หว่านมันกินบ่แซ่บ มันในหญ้ามันหลาย
กินบ่แซ่บในหญ้าหลาย ขี้หินก็หลายเนาะ
แม่น
มันบ่งามคือนาดำเนาะ นาหว่าน
ดำแหน่ มันจะกินข้าวแซ่บ
นั่น
ในหญ้าในหยัง
นาดำกินข้าวแซ่บกว่านาหว่านเพิ่นว่า แม่นความเพิ่นว่านะครับ ก็ เอาไว้เฮ็ดแนวกะแปลงนาดำนี่แหละนะครับ เอาไว้เฮ็ดแนว ส่วนนาหว่านส่วนมาก เกี่ยวมาแล้วก็ขายเลยเนาะ บ่ตาก บ่ฮอดตากเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ
บ่แล้ว มันบ่ได้น้ำหนัก
มันบ่แน่น <laughs> มันบ่ได้น้ำหนัก
เกี่ยวมาเลย ขายดิบ
เกี่ยวมาแล้วขายดิบเลยนี่ ดำไปนำ เก็บบักหอยเชอรี่ไปนำนี่นะครับ ผู้ใดมีเป็ดหลายๆ มาเอาไปทุบให้เป็ดกินนี่ หอยเชอรี่นะครับ พุ้นน่ะ เก่งแน่ล่ะนี่ นี่ดำแต่เช้าบ่นี่ เช้านี่บ่นี่
พุ้นดำอยู่พุ้นครับ
โอ้ พุ้นก็แม่น
แม่น
แล้วอยู่บ่ได้ผู้เดียวได้หมดมื้อนี่
บ่ บ่ เกือบ
หมด เกือบบ่
เกือบแล้ว
เกือบแล้ว โอ้ ไอ้เราดำอยู่พุ้นนะครับ แต่เช้านะครับ พุ้น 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 แล้วก็มันจะเหลือเวิ้งนี่บ่ทันได้ดำนะครับ แล้วก็มาดำหม่องนี้ก่อน เก่งอยู่พี่น้อง คนเฮ็ดนาได้นี่ พี่น้องชาวนาเฮานี่ถือว่าเก่งแฮงนะครับนี่ ส่วนแอดมินก็ใครได้แต่ยามกินนั่นล่ะ จักเดือนจั่งเกี่ยวได้นี่
3-4 เดือน
3-4 เดือนจั่งเกี่ยวได้ กล้านี่เขาตก
กล้าเดือนหนึ่ง
กล้าเดือนหนึ่ง นี่ก็ยังได้ตัดใบหน่อยเนาะ มัน ดินแถวนี้มันงามเนาะนี่ นู่น หม่องดำติดแล้วพุ้นน่ะ เริ่มเขียวแล้วนะครับ หรือเพิ่งดำคือกันบ่นั่น
เพิ่น
อันแปลงกลางนั่นเด้
แม่น
โอ้ ได้สองมื้อเขียวอะไรพี่น้องเบิ่งติล่ะ มันติดไวเนาะ นาดำเนาะ นี่คือสิแม่นดำเมื่อวานนี่ เบิ่งทรงนี่ หม่องใดมันตายมันลอยขึ้นมาก็สิได้ซ่อมเด้ บัดนี้นาดำนะ ซ่อมก็ซ่อมง่าย ลงง่ายนะครับ พามาเบิ่งพี่น้อง ดำกันเองบ่ บ่ได้หาคนอื่นมาซอย
ดำกันเอง
เอาแต่พี่น้องเจ้าของ
แม่น จ้างมันแพงหลาย
จ้างมื้อละเท่าใดซุมื้อนี้
400
400 จ้างดำนามื้อละ 400 อาหารการกินเด้
เลี้ยงเขาคาบ
เลี้ยงเขาคาบหนึ่ง คาบเที่ยงเนาะ
คาบเที่ยง โลกามัดละ 5 บาท
โลกามัดละ 5 บาท เขาจ้างแม่นบ่
รับจ้าง
ป๊าด พี่น้อง โลกามาฮอดมื้อมัดละ 5 บาทแล้ว บ่น่าเชื่อ <laughs> ว่าตะกี้บาทนึงก็บ่อยากจ้างกันเนาะ บาท 2 บาทนี่ก็ถือว่าแพง บ่อยากจ้างกัน ซุมื้อนี้คันบ่ 5 บาทก็บ่มาแม่นบ่ คนจ้าง
มา เขาก็มาเบิ่งกล้าเลย กล้าหลกหญ้าเขาก็บ่หลกอีกเด้
โอ้
มาหลกเลือกเบิ่งกล้านำ
แสดงว่าอันหลกกล้าเป็นนี่เลือกได้เนาะ ซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
<laughs>
แต่กามีหญ้ามีหยังลกหญ้าเขาก็บ่ลก
โอ้คักๆๆๆ มันสิบ่คุ้มเขาเนาะ
ลก
โอ้แต่ว่า คันจ้างหลก มัดละ5 บาทนี่มื้อหนึ่งคือสิได้600พู้นล่ะเนาะคนเราเนาะ500-600 พู้นล่ะ
เก่งอีหลีนะจั่งใด
เก่งอีหลีจั่งได้แม่นบ่
แม่น
แต่ก็บ่หลุบ400ดอกเนาะ
บ่หลุดดอก
โอ้ หลกกล้าซุมื้อนี้จ้างมัดละ5 บาทพี่น้อง คือคักหลายเอาม่วนในการดำนาต่อไปเดี๋ยวสิไปเบิ่งเพิ่นหลกกล้าจักคราวอันนี้ซ่อมอย่างเดียวผู้นี้นะ นี่ซ่อมบ่นั่น ซ่อมบ่ ซ่อมข้าวแม่นบ่นั่น ซ่อมแนวอันซ่อมหม้องมันล้มมันหลุดมันตายแต่ว่ามันตายแต่ว่านี่ลางเทื่อดำแล้วมันก็สิลอยขึ้นมาแนวนี้นี่ ก็ต้องมาซ่อมเอานะครับนี่ก็คือมาปักเพิ่มมาปักใหม่เนาะนะครับนี่ คือแนวนี้นี่มันก็ต้องมาซ่อมนะครับมีแผนกดำ มีแผนกซ่อมนะครับ มีแผนกหลกกล้าโอ้ เฮ็ดนาก็มีแผนกคือกันเด้นี่นะครับนี่ นี่ผู้หลก สวัสดีครับโอ้ สวัสดีครับนี่ หลกเองบ่หรือมาจ้างหลกนี่
ลกเอง
หลกเอง <laughs> หลกเองหลกเองหลกจั่งใดก็ได้เนาะเอาเก้าอี้มานั่งหลกก็ได้บ่ต้องฟ้าว
แม่น คุมื้อนี้ง่ายๆ เฮ็ดของเจ้าของ
เฮ็ดของเจ้าของ
เฮ็ดของเจ้าของบ่ต้อง พิถีพิถัน
เฮ็ดกันสองตายายนี่บ่
แม่น
นี่แม่นบ่นี่แปลงนี้แม่นบ่
แม่นผู้นั้นบ่มักผู้นั้นบ่มักลกกล้า
โอ้ เออ
ผู้นี้บ่มักดำ
โอ้ก็พอดีกันนั่นล่ะเนาะ
พอดีค่ะ
คันมักหลกกล้าทั้งสองก็สิได้มาซอยกันหลกจนเบิดจั่งได้ไปซอยกันดำติบัดตานี้
เออแม่น มักไปคนละ ก็เลยได้อยู่
<laughs> ดีตั่วล่ะ
คนละทาง
มักคนละทางก็ดีตั่วล่ะเนาะ โอ้ เฮ็ดนาดำเอาไว้กินเนาะอันนี้เนาะ
แม่นแต่เอาไปเก็บ
เอาไว้กิน
บ่ได้ขายดอกให้ลูกให้หลาน
หม้องนี้พอหลกกล้าออกเบิดก็มาไถมาดำใหม่
แม่นแล้วก็มาดำไว้
หม้องกล้านี่เนาะ
ดำไว้
กล้าอายุหลายปานใดนี่ตอนนี้
เดือนกว่าๆ
โอ้เดือนกว่า
เดือนกว่า
เวลาดำก็ต้องตัดใบออกเนาะ
แม่นจ้ะ
แบบบ่ตัดใบมีอยู่บ่ฮึ
บ่ตัดใบ
อายุมันก็ต้องน้อยกว่านี้
บ่ค่อยมีดอกมันต้องตัด
โอ้มันต้องตัดแม่นบ่
บ่ตัดน้อยก็ตัดหลาย
โอ้ หลกกล้าเอาไปดำนี่ต้องตัดเด้อพี่น้องบ่ตัดน้อยก็ตัดหลาย เขาเบิ่งจากหยังมัน เบิ่งจากน้ำบ่ เบิ่งจากความสูงของน้ำบ่ในการตัด
แม่น
เนาะ
จ้ะ
เบิ่งจากความสูงของน้ำเป็นหลัก
สูงของน้ำ
บ่มีปูมีปลาเนี่ยบ่ในแปลงกล้า
ปลานี่มันก็ต้อง
<laughs>
พุ้นแหละ ข้าวเขียวพุ้นมีปลาน้อยปลาเล็กมันก็มีอยู่
อ๋อ แต่ว่าตอนข้าวเขียวพุ้นเนาะ
เขียวพุ้นมันจั่งใหญ่
พามาเบิ่งพี่น้องเฮานะครับ หน้านา นี่กล้าก็เดือนกว่าแล้วนะครับ ตกกล้าไว้รอฝน พอดีฝนมาชุดนี้พอดีเลยดำ
ชุดนี้เลยพอดี
พอดีดำ พอดีหลก เก่งแฮง ไคอยู่ดอกมันบ่แดดมื้อนี้
แม่น
คันแดด ถ้าแดดซุมื้อนี้ก็มีคันฮ่มใหญ่เด้เนาะ
มีผ้าสแลน
เออ มีผ้าสแลนนั่น โอ้
แม่น กางสี่มุมเลย
เออ บ่ ซุมื้อนี้ต้องพัฒนา
พัฒนา มื้อนี้พัฒนา
แต่ว่ายามฟ้ามาแฮงๆ จั่งเข้าร่มเด้
แม่น
เข้าฮ่มเนาะ ซุมื้อนี้เนาะ เป็นตาย้าน แม่น ฟ้าซุมื้อนี้เป็นตาย้าน
เป็นตาย้าน บ่คือแต่กี้
ดำแล้วก็ 3 เดือนกว่า 4 เดือนบ่ ประมาณ 4 เดือนบ่ฮะ แม่น ข้าวตัวนี้ 4 เดือนจะเกี่ยวได้แม่นบ่
4 เดือน เกี่ยวราวๆ ปลายพฤศจิกา
โอ้ เกี่ยวตอนนี้ปลาย
ปลายพฤศจิกาเกี่ยว
คือเดือนนี้ปลายกรกฎา เดือนนี้ปลายมิถุนา
มิถุนา
มิถุนา กรกฎา สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา
ออกพรรษา
โอ้ ก็
ออกพรรษา 10 มื้อ 20 มื้อนี่ล่ะก็
โอ้ โอ้ เบิ่ง
เกี่ยว
เบิ่งออกพรรษาเป็นหลัก
แม่น
ออกพรรษาประมาณ 10 กว่ามื้อ
แม่น
เฮาก็เบิ่งเอานำเนาะ
ออกพรรษานี่ไต่ดอกเขา ไปปลายพฤศจิกา
เฮ็ดบ่หลายจังซี่ก็ยังอาศัยเกี่ยวเอาเอง
เอารถ
เอารถ
เมื่อย เอารถ
เอารถลงคือกันเนาะ
แม่น
เออ
เอารถลงเมื่อย ไถก็ยังจ้างเขาไถให้ปั่นให้
แต่ว่าซุมื้อ
ไถเองมันเมื่อยได้
ซุมื้อนี้ก็ส่วนมากก็อาศัยทุนเนาะ เฮ็ดนาก็ได้
แม่นจ้ะ
ปุ๋ย
มันได้ก็ทุนคือเก่า
แม่น ปุ๋ยก็แพง
ปุ๋ยก็แพง
เฮาได้ใส่ปุ๋ยเคมีบ่
ตัวนี้บ่ได้ใส่ค่ะ มันเป็นนาบ้าน มันดินมันงาม
โอ้
ดินมันงาม
นาบ้านเนาะ ดินงาม
นาโคกนั่นใส่ ใส่ปุ๋ยแตกกอ ใส่ขี้ฝุ่น ใส่ปุ๋ยหมัก
โอ้ อันนี้มันอยู่ใกล้คอกงัวเขาเจ้านำนี่
แม่น
น้ำขี้งัวไหลลงก็พอแล้วปี
ไหลลง
<laughs> เอา ขอบคุณหลายๆ พามาเบิ่งพี่น้องเฮานะครับ พากันหลกกล้าดำนานะครับเนี่ย ป๊าด บักหอย
ตัดเขา เก็บขึ้นมา
บักหอย หอยเชอรี่นะครับ บางคนก็กิน บางคนก็บ่กิน บางคนก็เอาไปทุบให้เป็ด พุ้นนะ คันจ้างก็มัดละ 5 บาทเด้ซุมื้อนี้ เบิ่งพี่น้องเฮานะครับ ดำนา หลกกล้าดำนานะครับ ก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนา ซึ่งตะกี้กะมีแต่ดำเอานั่นล่ะพี่น้องนะครับ แต่ว่าซุมื้อนี้ก็ เรื่องของแรงงานนะครับ ค่าจ้างมันอาจจะแพง ลูกหลานอาจจะบ่อยู่นะครับ ผู้แก่ผู้เฒ่า เฮาก็อาศัยความสะดวกสบายนะครับ ส่วนมากก็อาศัยการเฮ็ดนาหว่านนะครับ เฮ็ดนาหว่าน จ้างเขาหว่านปุ๋ยนะครับ ถึงเวลาเกี่ยวก็จ้างรถเกี่ยว เกี่ยวแล้วก็ขนไปโรงสีขายเลยจั่งซี้นั่นนะ แต่ว่าคันนาดำแนวนี้เขาเจ้าก็บอกว่าส่วนมากเอาไว้กิน กับเอาไว้เฮ็ดแนว หรือเอาไว้ทำพันธุ์นะครับ บรรยากาศท้องทุ่งไร่นานะครับ วันนี้ก็พามาเบิ่งนะครับ บ่ได้ไปโรงเรียนบ่นี่ หือ บ่ เป็นหยังคือบ่ได้ไปโรงเรียน หือ โอ้ บ่สำบาย เป็นแผล เป็นแผลก็ลงมาอยู่นาเนาะ <laughs> นั่นนะพี่น้อง เบิ่งเอา เบิ่งเอา นะพี่น้องมาเบิ่ง
จักโมง
ปึ๊บ
นาฬิกาเจ้าจักโมง
เวลาบ่ จ้ะ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวสิเบิ่งให้ <laughs> ว่าแม่นสิได้กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ <laughs> อ่ะ ขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ แล้วจะพ้อกันคลิปใหม่เนาะนะครับ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ